ตามมาไฟซอยโรงเรียนศรีเทพลบ9จังหวัด10แล้วก็
ไม่เข้าทางนี้ ไม่มีบอกเจ้าหน้าที่ห้องน้ำสะอาด ห้องนี้ มาแล้วนั่งเก้าอี้ข้างบนนี่แล้วข้างล่างไว้คนเดียวพอดูทุเรียนไว้อย่างทุเรียน
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาสีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติอายา ติสระเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระ
จาปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาป
มังคลัง วิปัตติปะติปะหายสัพพสังฆติวิทยา สัพพโรควินาศายะธัมมเนียมะตุตัง สุโรสมังคลัง
ไปเอาตาขึ้น นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิยปาติเส ราวิปุราเอจะเพียโรย โยธรรมจาริกายเยนวาจายอุทเตน อิเทวนังปสังสันติเป เกปโมทติยาส ตถาคเตอัจราสุปฏิทิตาเส รัญจยา อริยการตังปัสสังสิทางสังเกป อา ติอุจุภวตาจะทา ปฏิปันโนภะคะวะโต จาตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุ สาวกสังโฆอาหุนายโยปา ปุญญาเขตังโลกัสสา ตินันโทปนะ
จันทนีภูวนาถนรานุบาล
มีคุณพ่อประสานสิริทรัพย์เป็นต้น
มีคุณพ่อประสานสิริทรัพย์เป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
มาล้าง วันนี้ก่อนนะ ครับยืน
รู้ว่าชราเลยใช่ไหม
เรียนไม่เอาเลย ไม่กิน
น้องบูมก็ไม่กินเขากลัวทุเรียนกันหมดเลย นี่เก่งมากเลยเนี่ย
เดี๋ยว ไปนั่งที่เลยไปนั่งที่ ไม่ได้ไป เนี่ยนะฉันข้าสัง อุปาทวยธามิโน อุปาจิตวานิโรชันติเต ปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขารา จิตวานิโรชาติเตสังโลกัสสโมสุโข อานิรังวัตยังกายโย ปัตเว อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัช ชันตุสัพพะโรโค วินาศ ตุมาเต ภวันวันตลายโย สุขี กายโยโกภวสาปิ ติโย พะโลโค วินาศตุมาเตภวสา พะโลโค วินาศตุมาเต โย สุขี เทคายุโก ภิวาทนาเสเรสเนจ ปัสสุตังอนาปการ อนุภาเวนัสทาโส ทิ มังคลังอาคันตุสัพพเทวนาสัทธาโส ทิ ภาวันตุเต
อรหังสัมมา
ไม่ต้อง มาเลยพักกันไง
เดี๋ยวมีไอศครีมของหวานหวานด้วยค่ะเดี๋ยวไปตักขึ้นมา
ไอ้ยาที่เอาหวานมา อยู่ที่นะ